ใครที่ทำอยู่เลิกทำซะ ซื้ออาหารมาแช่ในตู้เย็น พร้อมถุงพลาสติก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยยุคปัจจุบันที่มีความทันสมัยทั้งในเรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนไปเสียแล้ว และยังรวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินด้วย โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินที่หาซื้อได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญไม่ว่าจะเรื่องการอุ่นหรือการเก็บอาหารไว้กินก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย บางคนอาจจะซื้ออาหารแบบสำเร็จรูปมาจากข้างนอก โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาทำอาหารกินเอง ซึ่งบางร้านอาจจะมีการตักใส่ถุง หรืออาจจะใส่ภาชนะพร้อมกับห่อด้วยพลาสติกใส ที่ใช้สำหรับห่ออาหาร เมื่อซื้อกลับมาถึงบ้านก็เก็บอาหารเหล่านั้นใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อที่จะได้นำออกมาอุ่นทานในมื้อถัดไป ซึ่งการเก็บอาหารเช่นนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเก็บอาหารที่ง่ายที่สุด และไม่ทำให้อาหารเสียง่ายก็จริง แต่รู้หรือไม่คะว่าการเก็บอาหารไว้ในตู้เย็น พร้อมกับถุงพลาสติกใส อาจจะเป็นภัยร้ายที่เข้ามาทำลายสุขภาพของเราให้ย่ำแย่ในอนาคตได้นะคะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงอยากจะมาบอกถึงภัยร้ายจากพลาสติกนิ่มใส ที่ใช้ห่ออาหารให้ได้ทราบกันค่ะก่อนอื่นเลยเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับถุงพลาสติกกันก่อนเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ชอบซื้ออาหารนอกบ้าน จำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ถุงพลาสติกนะคะ เพราะการเลือกใช้ถุงพลาสติกได้อย่างถูกต้อง ก็จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ โดยปกติแล้วถุงพลาสติกที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ถุงเย็น ลักษณะของถุงเย็นนั้นจะมีลักษณะค่อนข้างนิ่มใส มีความยืดหยุ่นพอสมควร โดยส่วนใหญ่จะนิยมนำมาบรรจุอาหารแช่แข็ง เพราะมีความทนความเย็นได้มากถึง 70 องศา แต่ทนความร้อนได้ไม่ค่อยดี และถุงเย็นนี้ได้ทำมาจากเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีน ชนิดที่มีความหนาแน่นต่ำนั่นเองค่ะ 2. ถุงร้อน ถุงร้อนจะมีลักษณะใสมาก แต่จะมีความกระด้างมากกว่าถุงเย็น และไม่มีความยืดหยุ่น แต่สามารถที่จะนำมาบรรจุของร้อนหรืออาหารที่มีไขมันได้ดีมากๆ เพราะสามารถทนความร้อนได้ถึง 100-200 องศากันเลยทีเดียว และสำหรับถุงร้อนนี้จะทำมาจากเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนเช่นกัน แต่จะเป็นชนิดที่มีความหนาแน่นสูง และมีลักษณะบางขุ่นนั่นเองค่ะ 3. ถุงหิ้วหรือที่รู้จักกันดีอย่างถุงก๊อบแก๊ปนั่นเองสำหรับถุงหิ้วนี้จะเป็นชนิดที่มีความหนาแน่นต่ำและทำมาจากพลาสติกโพลีเอทิลีน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถุงหิ้วนี้มักจะถูกนำพลาสติกเก่าที่ใช้แล้วนำกลับมาทำความสะอาดและหลอมใหม่ จึงจัดว่าเป็นถุงที่ไม่ค่อยมีความปลอดภัยและไม่เหมาะที่จะนำมาบรรจุอาหารทุกชนิด โดยเฉพาะอาหารจำพวกอาหารร้อนและมีไขมัน อย่างเช่นกล้วยทอดหรือปาท่องโก๋ และถึงแม้ว่าจะมีการใช้กระดาษรองก่อนทุกครั้ง แต่เมื่อถุงโดนความร้อน สารโลหะหนักก็อาจจะละลายออกมาปนเปื้อนในอาหารก็ได้เช่นกัน โดยเฉพาะถุงที่มีสีฉูดฉาด ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ไม่แนะนำให้ใช้ถุงที่มีสีสันมากมายมาใส่อาหารที่มีความร้อน หรืออาหารที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ และอาหารที่มีไขมันสูง รวมไปถึงอาหารที่มีรสเปรี้ยวด้วย เพราะอาหารที่มีความเป็นกรดจะกัดกร่อนภาชนะ จึงอาจจะส่งผลทำให้สารปรอทหรือสารตะกั่วปนเปื้อนในอาหารได้ค่ะและเมื่อรู้แล้วว่าถุงแต่ละลักษณะเหมาะกับการใช้งานอย่างไร ยังไงก็อย่าลืมเลือกใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ แล้วทีนี้มาดูพลาสติกที่ใช้ในการห่อหุ้มอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ พลาสติกที่มีลักษณะนิ่มๆ ยืดหยุ่นได้ดี และนิยมนำมาห่อหุ้มอาหาร บางครั้งก็มีการใช้ห่อหุ้มอาหารให้มิดชิด แล้วนำเข้าเตาไมโครเวฟ อีกทั้งยังใช้ห่อหุ้มอาหารเพื่อนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยเช่นกัน ซึ่งพลาสติกที่ใช้ในการห่อหุ้มอาหารนี้ ถ้าหากใช้ไปนานๆ ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพได้นะคะ เพราะถุงพลาสติกอ่อนทุกชนิด จะมีสารเคมีชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าสารพาทาเลตเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย ซึ่งสารชนิดนี้จะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความอ่อนนุ่มให้กับวัตถุ ถ้าหากร่างกายได้รับสารชนิดนี้เข้าไปมากๆ ก็จะทำให้เสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังหลายโรคเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าสารพาทาเลตถ้าหากเข้าสู่ร่างกาย สารชนิดนี้ก็จะทำให้เกิดสภาวะเครียดออกซิเดชันซึ่งก็คือทำให้เซลล์ในร่างกายถูกอนุมูลอิสระทำลาย จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นโรคเรื้อรังตามมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอัลไซเมอร์ ข้อต่ออักเสบ โรคหลอดเลือดหัวใจเกร็งตัว และยังทำให้เกิดความเสื่อมเฉพาะจุดอีกด้วยค่ะและไม่เพียงแค่นี้ เจ้าสารพาทาเลตยังเป็นสารที่ทำลายไต ทำลายกระเพาะปัสสาวะ และยังเป็นตัวการที่เข้าไปรบกวนต่อมไร้ท่อในร่างกายของคนเราด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโมเลกุลในเลือดต่ำ ถ้าหากร่างกายได้รับสารนี้เข้าไป ก็อาจจะทำให้ฮอร์โมนเกิดความผิดปกติได้ ทั้งทำให้ร่างกายเกิดการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ทำให้โตเกินวัย เสี่ยงเบี่ยงเบนทางเพศ และยังมีส่วนที่ทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคสมาธิสั้นได้อีกด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องใช้ถุงพลาสติกห่อหุ้มอาหารด้วยความระมัดระวัง โดยไม่ควรใช้พลาสติกห่อหุ้มอาหารที่มีความร้อนสูง อาหารที่มีไอน้ำ ไอน้ำมัน เพราะอาหารที่มีความร้อนเหล่านี้ อาจจะทำให้พลาสติกเกิดการละลายจนเกิดสารปนเปื้อนในอาหารได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ควรห่ออาหารด้วยพลาสติกห่อหุ้มอาหาร แล้วนำเข้าเตาไมโครเวฟหรืออุ่นอาหารด้วยการห่อพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก ฟิล์มห่ออาหาร เพราะโอกาสที่สารเคมีจะหลุดออกมาปนเปื้อนในอาหารค่อนข้างสูงมาก แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะนำพลาสติกมาห่อหุ้มอาหาร ก็ควรอ่านฉลากที่ระบุไว้ให้แน่ใจก่อนนำมาใช้จะดีที่สุดนะคะ เพราะพลาสติกแต่ละชนิดจะมีการระบุอย่างชัดเจนว่าเหมาะกับการใช้งานชนิดใด แต่สิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดก็คือ การห่ออาหารด้วยพลาสติกทุกครั้ง ต้องไม่ให้พลาสติกสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะ โดยแนะนำว่าให้บรรจุอาหารต่ำกว่าปากภาชนะประมาณ 1 นิ้ว แล้วค่อยห่อด้วยพลาสติก หรือถ้าเลือกใช้พลาสติกที่ระบุว่าไม่มีสารพาทาเลตได้จะยิ่งดีมากๆเลย และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือไม่แนะนำให้นำพลาสติกห่อหุ้มอาหารที่มีความเป็นกรดสูง หรืออาหารที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบมาก อย่างเช่น อาหารประเภทเนื้อสัตว์ติดมัน อาหารทอด เนย หรือแม้แต่ขนมจำพวกเค้กที่มีหน้าครีมหรือช็อกโกแลต เพราะถ้าหากนำพลาสติกห่อหุ้มอาหารเหล่านี้ อาจจะทำให้สารพิษในพลาสติกออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ นั่นเป็นเพราะว่าสารพาทาเลตไม่ได้ยึดติดกับโพลิเมอร์ของพลาสติก แต่จะแทรกอยู่ในระหว่างโมเลกุลพลาสติก จึงอาจจะหลุดออกมาปนเปื้อนในอาหารได้นั่นเอง ดังนั้นพลาสติกห่อหุ้มอาหาร เมื่อต้องนำมาใช้ จึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องระมัดระวังนะคะ และถ้าหากเลี่ยงการใช้พลาสติกห่อหุ้มอาหารได้ก็ยิ่งจะดีต่อสุขภาพมากกว่า และหันมาเลือกใช้วัสดุอย่างอื่นทดแทน อาทิ เซรามิก จานแก้ว โลหะ หรือเลือกใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกยิ่งจะดีมากๆ พร้อมกับเลี่ยงการกินอาหารแบบสำเร็จรูปที่มีการใช้พลาสติกห่อหุ้ม รวมทั้งไม่ควรใช้ภาชนะพลาสติกใส่อาหารประเภทที่มีไขมันสูง แค่นี้ก็จะช่วยให้มีสุขภาพดี ไม่เสี่ยงเกิดโรคเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากสารปนเปื้อนจากพลาสติกที่ติดมากับอาหารแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ